นี้เรามาฝากเงินสดตู้กรุงไทยนะครับไม่ใช้บัตรนะครับแต่ต้องยืนยันด้วยหมายเลขบัตรประชาชนซึ่งเขาได้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 แล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเรามาที่ตู้แล้วนะครับให้เรามาที่ปุ่มนี้นะครับปุ่ม ฝากถอนนี้นะครับเรากดไปเลยนะครับอันนี้เขาใช้สัมผัสนะครับตู้นี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาเลือกปุ่มนี้นะครับฝากเงินนะครับ กดไปเลย หลังจากนั้นนะครับตรงนี้เขาจะมีอยู่2แบบนะครับว่าเราจะใช้บัตรเครดิตเดบิตหรือว่าเราไม่ใช้บัตรนะครับไม่ใช้บัตรเราก็แตะที่ปุ่มนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ให้ยืนยันด้วยบัตรประชาชนของเลขบัตรประชาชนของเรานะครับเราต้องกรอกเลขบัตรประชาชนของเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นเรามาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ เมื่อเห็นว่าถูกต้องแล้วเรามากดที่ปุ่มนี้นะครับตกลง ต่อไปนะครับเราต้องใส่เลขเบอร์มือถือของเรานะครับแป้นพิมพ์นะครับเราจะใช้ในจอหรือข้างล่างก็ได้นะครับอย่างผมก็ได้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะครับเมื่อถูกต้องแล้วนะครับเราก็มากดที่ตรงนี้นะครับกดไปเลย หลังจากนั้นเราก็รอรับ OTP ที่เขาจะส่งมาทางเบอร์ที่เราผูกไว้กับแบงก์กรุงไทยนะครับ อยู่ที่เบอร์มือถือนะครับดังนั้นมือถือเราขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะส่ง OTP มานะครับ กรอกแล้วเรามาตรวจทานอีกครั้งหนึ่งนะครับเลข6หลักนะครับหลังจากนั้นเราก็กดตกลงนะครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราจะฝากเงินไปที่แบงก์ไหนก็ได้นะครับแต่ผมเลือกฝากกรุงไทยนะครับ คือกดปุ่มนี้เลยกรุงไทยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กรอก บัญชีของกรุงไทยที่เราจะฝากไปได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเราก็ตรวจทานความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับกดถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นตู้ก็เปิดเราก็ใส่ไป100 บาทนะครับ ตรงนี้เรามายืนยันความถูกต้องของบัญชีเราอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เขาตรวจทานอีกพักหนึ่งนะครับแป๊บเดียวนะครับไม่ได้พักหนึ่งแป๊บเดียวหลังจากนั้นเขาก็จะแจ้งนะครับว่า100นะครับเราก็กดตกลงนะครับยืนยันนะครับ ตอนนี้สลิปก็ออกมาแล้วนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับของแบงก์อื่นผมจะติดลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะครับคลิปนี้เป็นของกรุงไทยนะครับขอบคุณครับ